สวัสดีครับเพื่อนๆ หมูเล็กนี่ ก็ต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ แล้ววันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง หลังจากที่เข้ามาในฟาร์มเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ หมูเล็กนี่ เราก็ต้องใส่ใจดูแลนะครับ ต้อง เวลาเราเข้ามาในฟาร์มเราต้อง คอย สังเกต ดูทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ อย่างตัวนี้ผอมจัด หลัง ก่อนทำวัคซีนผมย้ายมาจากคอก ประมาณคอกที่5เพื่อนๆ ก็ตอนแรกเข้ามาก็ยังจะดูไม่ออกหรอกเพื่อนๆ ยังดูไม่เห็นถึง อาการที่ แบบนี้เนาะ ตัวนี้น่าจะ ไม่ค่อยกินอาหารแหละเพื่อนๆ เพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวกัน อันนี้คอกที่1นะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันเขาโตกันไปหมดแล้ว อันนี้คอกที่1เลยนะครับเพื่อนๆ คอกเล็กสุด ตัวนี้ก็คือตัวที่เล็กในสุดในฟาร์มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะ แยกเอาไปคอกป่วย นะครับ แยกเอาไปคอกป่วยแล้วก็จะ ฉีดให้เขาฉีดยาบำรุงแล้วก็ เอานม ดูคุยกับหมอเรื่อง ขอนมเอามาให้ มันกิน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า วันนี้วันอังคารนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยดูผลงานก่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะย้ายเอาไปไว้คอกป่วย วันนี้ตอนนี้ 10:30 นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีอยู่2เรื่องที่ ต้องจัดการในวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปไว้ คอกป่วย รวมไว้ที่คอกป่วย คอกที่7เพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเพื่อนๆแกล้ง แล้วเราจะได้ไปดูแล เป็น กรณีพิเศษ โดยจะหา ยาบำรุงหรือว่า อาหารเสริมเข้าไปเนาะ ก็อันนี้ตัวนึงที่เราต้องดูแลเนาะเดี๋ยวจะยกออกไป แล้วก็อีกเรื่องนึงอีกตัวนึงก็คือคอกที่2ฝั่งซ้ายนี่แหละ ตอนที่ผมเข้ามาในฟาร์มแล้วก็ ทำความสะอาดพื้นน่ะ ก็เห็นมีอยู่ตัวนึง ขาเจ็บนะครับขาเจ็บ เดี๋ยวผมจะหาดูก่อน ขาหลัง เห็นขาหลังขยโยกขยโยกอยู่ เดี๋ยวเราก็จะยก ยกออกไปไว้กับตัวโน้นเลยนะตัวผอมเล็กเมื่อกี้ เดี๋ยวยกออกไปอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวหาดูก่อน เดี๋ยวลงไปไล่ให้เพื่อนๆดูเนาะตัวไหนไม่รู้ นี่ ตัวนี้ขาหลังเจ็บ เนาะก็ยังไม่ใหญ่ด้วย อาจจะ ตกใจวิ่ง ไม่รู้ด้วยที่ผม คัดหมูเมื่อวานด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขา กัดกันอะไรเงี้ย ขาพลิกขาแพงไปเลย เดี๋ยวแยกออกไป นะครับมีอยู่2ตัวเนาะคอกป่วยเรายังไม่มีหมูเลย เดี๋ยว เคส2เคสนี้จะเอาไป ประเดิมคอกป่วยเรา นะครับ ก็คือ ตัว ผอมบางคอกที่1กับตัวนี้แหละขาเจ็บแหละเดี๋ยวผมจะยกเอาไป แล้วก็ จะเอานมไปให้หมูตัวผอมนั้นด้วย เนาะเดี๋ยวผมเคลียร์เด็กๆ2ตัวนี้สักครู่นะครับแล้วก็เราจะตามไปดูกันใน คอกป่วยคอกที่7คอกที่8เพื่อนๆนะครับ คอกหมูป่วยครับเพื่อนๆคอกนี้เป็นคอกเล็กนะครับคอกเล็กซ้ายขวา คนละ ฝั่งกับหมูที่ ไซส์ใหญ่ที่สุดในฟาร์มเนาะ ก็คือคอกนี้แหละเพื่อนๆมีด้วยกัน20ตัว นะครับส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นคอกเล็กอีกคอกนึงที่เราเอาไว้เก็บหมูป่วย เนาะ หลังจากที่ พักฟื้นจาก อาการป่วยหนักๆเราก็จะเอามารวมกันไว้ห้องนี้แหละ ก็วันนี้เป็นอาทิตย์ที่3แล้วสำหรับ การรับหมูเข้ามาดูแลนะครับ ก็เพิ่งได้ เอาหมูป่วยเข้ามา2ตัว ตัวหนึ่ง คือ ตัวนี้แหละผมเพิ่งอุ้มมาจากคอกที่1ตัวที่ผอมๆไม่รู้จะ ไหวหรือเปล่าแต่วิธีการที่ผมดูแลเบื้องต้นก็คือเอามาแยกเอามาไว้ต่างหากก่อน อยู่กับ หมูขาเจ็บอีกตัวนึง มาจากคอก2นะตัวนี้ที่ผมอุ้มมาจากคอกที่2ขาเจ็บนะเพื่อนๆให้มาอยู่กับ หมูตัวผอมจากคอกที่หนึ่ง ส่วนอาหารที่เราเอามาให้เขากินก็จะเป็น อาหารเบอร์เล็ก เป็นแหลกเพื่อนๆเป็นอาหารแหลก550เนาะ ส่วนตัวนี้ผมจะลอง จะผสมนม แหลก ผสมกับนมเพื่อนๆแล้วก็จะลองป้อนเขาดู ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมลองผสมสักครู่นะครับ ก็จะเข้ากันแหละเพื่อนๆเข้ากัน นมกับ อาหาร ให้ เละๆหน่อยเนาะแล้วก็จะเอาลองเอาไปป้อน ตัว ที่ผอมๆไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า เพราะดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยมีแรง เนาะ อาหารเบอร์เล็กนะเพื่อนๆแหลก เม็ดเล็กเนาะ เอาผสมกับนม เดี๋ยวลองไปป้อนเขาดู นะครับ รอยปากเปื้อนนม ผมเอานมให้เขากินแต่เขาก็ไม่กินนะ แค่จิบจิบ ลองป้อนอาหารให้เพื่อน เห็นไหม สงสัยต้องฉีดยาบำรุง ต้องให้หมอให้ทีมงานมาฉีดยาบำรุงแล้วล่ะ เพราะว่าเขา เปลี่ยนนโยบายแล้วเพื่อนๆเขาจะ ไม่ให้เราฉีดแล้วเขาจะให้ พนักงานเขามาฉีดเพราะว่าป้องกัน การเป็นฝี กับ จุดที่เราฉีดยา เพราะว่าถ้าฉีดแบบไม่ถูกวิธีหมูก็ อาจจะเป็นฝีได้ตามจุดที่เราฉีดอะเนาะ ถ้า บางทีอาจจะเจอพวกปัญหาเข็มหักเข็ม หรือว่าฉีดใช้เข็มไม่ถูกตามขนาดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีมาตรฐานของเขา ของ หมอเนาะของฟาร์มที่เขาทำไว้เราก็เลยเปลี่ยนเป็น ให้ทีมงานของบริษัทเป็นคนฉีดให้ถ้าเราจะให้มาฉีดก็จะต้อง แจ้งเข้าไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่ง ชุดที่ฉีดยาเข้ามาฉีดให้เรา แต่ว่ามันก็อาจจะ มีคิวอ่ะเพื่อนๆเพราะว่า ฟาร์มก็ หลาย สัก เป็นร้อยนะเพื่อนๆร้อยหลังคาก็ต้องรอดูคิวก่อนเดี๋ยวยังไงผมจะแจ้งดูก่อนเพราะว่าอาหารก็ไม่ยอมกินที่ผมผสม นมก็ไม่กินเนาะเดี๋ยว ส่งภาพไปให้หมอดูแล้วก็ให้หมอจัดคิวมาฉีดยา นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องราวที่ผมนำเสนอเกี่ยวกับ การ แยกหมูที่ ป่วย เอาไปไว้ คอกหมูป่วยอ่ะเพื่อนๆซึ่งมีด้วยกันสองเคสเนาะเคสหนึ่งก็คือขาเจ็บแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือ ผอม ไม่กินอาหาร ส่วน แนวทางการดูแลก็คือเราจะแยกไปไว้คอกป่วยก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะ เอาภาพส่งไปให้คุณหมอแล้วก็ จะ ให้คุณหมอจัด ชุดฉีดยาบำรุง ฉีดให้หมูเราแต่ว่า จากดูสภาพแล้วก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะ ไหวไหมนะครับเพื่อนๆแต่เรา ในฐานะ ผู้ดูแล จะต้อง พยายามดูก่อน นะครับ พยายาม รักษาดูแลเขาไปก่อน ส่วนเรื่องจะไหวหรือ ไม่ไหวก็ ต้องคอยดูกันอีกที หลังจากที่เรา ฉีดยาบำรุงแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู การดูแลหมูหรือการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ